大家好 นักเรียนป.6 ตอนนี้老师จะมาช่วยนักเรียนทบทวนหนังสือของอาทิตย์ที่แล้วไปก่อนเนาะ โอเค 包子包子 ซาลาเปา 炒饭炒饭 ข้าวผัด 面条面条 บะหมี่ 春卷春卷 ปอเปี๊ยะ ยังจำได้ไหม คำต่อไป 馄饨馄饨 เกี๊ยวน้ำ 火锅火锅 หม้อไฟ 烤鸭烤鸭 เป็ดย่าง 豆腐豆腐 เต้าหู้ ต่อไปคำนี้จะอยู่ที่หนังสือหน้าที่ 16 อ่านว่า 米饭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 ก็แปลว่าข้าว โอเค นักเรียน ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 17 นะครับ คำนี้อ่านว่า 炒菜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 เนี่ยจะแปลว่าอาหารประเภทผักนะครับ จริงๆแล้วนักเรียนต้องกินผักเยอะๆนะครับ ต่อไปคำนี้คือตามด้วยความชอบของนักเรียน 老师เพิ่มให้ นี่แหละ คำนี้อ่านว่า 炸鸡炸鸡炸鸡แปลว่าไก่ทอด ในหนังสือไม่มีนะครับ เป็นคำศัพท์ที่老师เพิ่มให้ รบกวนไปท่องจำเหมือนกัน เพราะว่าเรากินบ่อยมากถูกไหม อร่อยด้วย很好吃แต่อย่ากินเยอะนะครับ อ้าวคำนี้ไม่ได้เป็นข้าวสวยนะครับ ในรูปภาพอาจจะเหมือน แต่นี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวภาษาจีนก็คือ糯米糯米糯米แปลว่าข้าวเหนียว ว้าว ดูจากรูปภาพ หิวทันที อยากกินมากเลย นี่ก็คือผัดไทยเนาะ ภาษาจีนอ่านว่า炒粉炒粉炒粉แปลว่าผัดไทย คำนี้อ่านว่า泡面泡面泡面แปลว่าบะหมี่สำเร็จรูป แต่老师ไม่อยากให้นักเรียนกินเยอะเลย เพราะว่าไม่มีผลที่ดีต่อร่างกายอะไรสักอย่างเลยครับ老师เห็นนักเรียนกินบ่อยจัง ต่อไปสองคำนี้จะอยู่ที่หนังสือหน้าที่ 17 ใต้ข้างล่างเลย คำแรกอ่านว่า也也也也แปลว่าก็จุดๆๆเหมือนกัน ข้อที่สองอ่านว่า好吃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 แปลว่าอร่อย เรามาดูต่อสองคำนี้ต้องใช้ยังไง ยกตัวอย่างข้อที่ 1 饺子好吃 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 แปลว่าเกี๊ยวอร่อย เอ๊ะ แล้วข้อที่ 2 เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น 火锅也好吃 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 แปลว่าหม้อไฟก็อร่อยเหมือนกัน เข้าใจหรือยังครับ ตรงอาหารนักเรียนเปลี่ยนได้นะครับ โอเค นักเรียนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 18 ถึงเวลานักเรียนลงมือทำให้老师ดูแล้ว หน้าที่ 18 ข้อที่ 1 เนี่ย คือเขาอยากจะให้เราฟังจากเทปเสร็จแล้วเขียนเสียงวรรณยุกต์ ตอนนี้老师เป็นคนพูดนะครับ ตั้งใจฟัง ข้อที่ 1 饺子 2 火锅 3 春卷 4 米饭 5 面条 6 包子 ต่อไปอยู่หน้าที่ 18 เหมือนเดิม ข้างล่างเนี่ยเขาให้เรามาสี่ข้อใช่ไหม อยากจะให้เราดูจากตัวหนังสือจริง เลือกภาพที่ถูกต้องจับคู่เลย อย่าเพิ่งดูเฉลยของ老师นะครับ รีบๆ ตั้งใจดู ตั้งใจดูในหนังสือนะครับ ค่อยมาเปรียบเทียบ สู้ๆ ส่วนหน้าที่ 19 เนี่ย คือเขาให้เราอาหารประเภทผัก และปอเปี๊ยะกับอร่อย สามคำนี้ให้เรา แล้วอยากจะให้เราทำอะไร ให้เราเขียนพินอินที่ถูกต้องใส่ในเส้นว่าง แล้วนักเรียนก็ดูต้องแก้ไขยังไง เทียบดูจากหนังสือก็ได้ หรือว่ามาเทียบดูเฉลยของ老师ก็ดีนะครับ แต่ว่าต้องคิดก่อนนะ แล้วหน้าที่ 19 ยังอยู่หน้าเดิมนะ ข้อที่ 4 ก็คือจะให้เราโยงเส้นจับคู่ ข้างบนเป็นปลาสีชมพู เขาให้มาตัวหนังสือจีน คำศัพท์ที่เราเรียนตัวแรก แล้วปลาที่สีเหลือง เขาจะให้เราตัวที่สองตามมา ซึ่งจะให้เราเทียบดูเสร็จแล้วจับคู่นะครับ นักเรียนโยงเส้น อ๋อ ใช้ไม้บรรทัดก็ดี ดูเรียบร้อยสะอาดนะครับ โอเค เหมือนเดิม สุดท้าย老师อยากจะสั่งการบ้านหนึ่งประโยคให้นักเรียนไปคิดและไปเขียนด้วยว่า คุณชอบกินข้าวผัดไหม ภาษาจีนต้องพูดว่าอะไร แล้วอาทิตย์หน้า老师มาเฉลย แล้วนักเรียนก็มาดูว่าสิ่งที่ตัวเองเขียนหามาถูกต้องหรือเปล่า ตรงกับ老师ไหม สู้ๆ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วย